กาลครั้งหนึ่งนานมาแล้ว ก็มีชายหนุ่มชื่อว่าเฟเดริก และหญิงสาวชื่อว่าแคทเธอรีน ทั้งคู่ก็ได้แต่งงานกัน และก็อาศัยอยู่ด้วยกัน เหมือนกับคู่แต่งงานหนุ่มสาวทั่วไป วันหนึ่ง เฟเดริกบอกว่า ข้าจะเข้าไปทำงานในเมืองนะ แคท เมื่อข้ากลับมา หาอะไรอร่อยๆ แล้วก็เครื่องดื่มเอาไว้ให้ข้าด้วย เธอจึงบอกว่า ไปเถอะเฟรด เดี๋ยวข้าจะเตรียมทุกอย่างเอาไว้ให้ เมื่อใกล้ถึงเวลาอาหารเย็น เธอจึงลงมือเข้าครัว นำไส้กรอกลงใส่กระทะ ใส่เนยสักนิด ใส่พริกไทยสักหน่อย พลาสลีเล็กน้อย ระหว่างที่เธอกำลังรอให้ไส้กรอกสุกอยู่นั้น เธอก็คิดในใจว่า เอ๊ะ ทำไมมันนานเหลือเกินเนี่ย ถ้าเกิดข้าใช้เวลาช่วงที่รอนี้ ไปหาเครื่องดื่มมาไว้ให้เฟสจะไม่ดีกว่าเหรอ เธอจึงตั้งกระทะให้ดีๆ ก่อนที่จะวิ่งลงไปชั้นใต้ดิน พร้อมกับถือเหยือกไปด้วยหนึ่งใบ เธอจึงค่อยๆเปิดเบียร์จากถังใส่เหยือก ระหว่างที่เธอรออยู่นั้น ก็ได้ยินเสียงดังมาจากชั้นบน เธอจึงรีบวิ่งขึ้นมาดู ภาพที่เห็นนั้นก็คือสุนัขจรจัด มันกำลังพยายามคาบไส้กรอกที่ร้อนอยู่บนกระทะนั่นเอง เธอรีบวิ่งไปไล่มัน ด้วยความตกใจ สุนัขจึงคาบไส้กรอกและวิ่งหนีออกไปจากบ้าน แคทเธอรีนก็พยายามวิ่งไล่มัน แต่ด้วยความเร็วของสุนัขนั้น มันก็มีมากกว่าเธอหลายเท่าตัว จนในที่สุดมันก็หายไปจากสายตา เธอบ่นพึมพำว่า เฮ้ย อะไรที่มันเสียไปแล้ว มันคงไม่กลับมาหรอก เธอจึงหันหลังกลับไปที่บ้าน ในระหว่างที่เธอนั่งพักเพื่อให้หายเหนื่อยอยู่นั่นเอง เธอก็ได้ยินเสียงดังมาจากชั้นใต้ดิน เธอเดินลงไปดู ก็พบว่าเบียร์ที่เธอเปิดทิ้งเอาไว้นั้น มันก็ได้ไหลออกมาจากถัง และก็นองอยู่บนพื้นเต็มไปหมดแล้ว นี่ข้าจะทำยังไงเพื่อไม่ให้เฟสรู้เรื่องเนี่ย เธอนั่งคิดอยู่ครู่หนึ่ง เธอจึงนึกขึ้นได้ว่า บนชั้นใต้หลังคา มีฟางและก็รวงข้าวบาเล่อยู่บนนั้น เธอจึงนำฟางและข้าวมาซับเบียร์ที่ชั้นใต้ดิน เอาละ แบบนี้มันคงจะไม่เฉอะแฉะอีกแล้ว เธอใช้ข้าวบาเล่และฟางซับเบียร์จนมันแห้งและสะอาดอีกครั้ง ไม่นานนัก เฟเดริกก็กลับมาถึงบ้าน พร้อมกับถามหาอาหารของเขา นี่ที่รัก วันนี้เธอเตรียมอะไรไว้ให้กินบ้าง เธอจึงบอกว่า เฟรดดี้ คือว่าวันนี้ ข้าได้ย่างไส้กรอกเอาไว้ ระหว่างที่รอมันสุก ข้าจึงลงไปเอาเบียร์ที่ชั้นใต้ดิน จู่ๆ ข้าก็ได้ยินเสียงอะไรบางอย่าง จึงรีบขึ้นมาดู ก็พบกับสุนัข และมันก็คาบไส้กรอกไปแล้ว ข้าพยายามวิ่งไล่มัน แต่ก็ไม่ทัน พอข้ากลับมาที่บ้าน เบียร์ที่เปิดทิ้งเอาไว้ มันก็ท่วมชั้นใต้ดินไปซะแล้ว ข้าเองพยายามเอาเหยือกตักมันออกไป แต่ทว่ามันช้าเกินไป ข้าก็เลยเอาข้าวบาเล่และฟางมาซับมัน ดูสิ ตอนนี้มันก็แห้งดีแล้ว เฟเดริกได้ยินดังนั้นก็ตกใจมาก และเขาพูดว่า เดี๋ยว เดี๋ยวนะแคท แคท เจ้าไม่ควรทำแบบนี้นะ เจ้าไม่ควรย่างไส้กรอกพร้อมกับลงไปเอาเบียร์ และเจ้าก็ไม่ควรเอาข้าวบาเล่มาซับเบียร์อีกด้วย แคทเธอรีนได้ยินดังนั้น เธอจึงเปิดการ์ดรู้เท่าไม่ถึงการ พร้อมกับบอกว่า ก็ข้าไม่รู้นี่นะ และเจ้าเองก็ยังไม่เคยบอกเรื่องนี้กับข้าอีกด้วย ชายหนุ่มถึงกับติดสตัน เขากำลังคิดว่า นี่ข้ามีเมียแบบไหนกันแน่เนี่ย ข้าจะต้องดูแลของของข้าให้ดีกว่านี้ซะแล้ว เขามีของมีค่าอยู่ในไหใบหนึ่ง เขาบอกกับแคทเธอรีนว่า นี่แคท ดูนี่นะ ข้าจะฝังมันเอาไว้ในโรงนาใต้คอกวัว เจ้าห้ามเข้าใกล้มันเด็ดขาด ข้าเกรงว่าเจ้าจะทำอะไรแปลกๆอีก เธอจึงบอกว่า โอ้ เฟรดดี้ ได้ ข้าจะไม่เข้าใกล้มันเด็ดขาด หลังจากนั้นเฟเดริกจึงเข้าไปทำงานในตัวเมืองอีก ในวันนั้นเองก็มีพวกมิจฉาชีพ เร่ขายของหลอกลวงชาวบ้าน ขายของถูกแต่อ้างสรรพคุณล้นฟ้า พวกนั้นก็ผ่านมาที่บ้านแคทเธอรีนพอดี ชามถูกๆ จานถูกๆ พวกนั้นตะโกนขายของ แคทเธอรีนจึงออกมาดู ชายพวกนั้นบอกว่าจานชามเหล่านี้ทำมาจากของหายาก และมันสวยงาม ควรมีไว้ครอบครอง แคทเธอรีนเองก็อยากได้ แต่ทว่าเธอก็ไม่มีเงิน เธอจึงบอกว่า ข้าไม่มีเงินน่ะ จะมีก็แค่ไหที่อยู่ในโรงนา มันถูกฝังอยู่ใต้คอกวัว พวกเจ้าไปขุดดู ข้าไม่ควรเข้าไปใกล้มัน เพราะว่าสามีข้าห้ามเอาไว้ ว่าแล้วพวกนั้นก็ไปขุดดู และก็พบกับไห ซึ่งในนั้นมันก็เต็มไปด้วยทองคำ คนเหล่านั้นจึงรีบออกจากบ้าน พร้อมกับบอกว่า นี่ ถ้างั้นพวกข้าขอยกจานชามเหล่านี้ให้ทั้งหมดเลยละกันนะ แคทเธอรีนดีใจมากที่ได้จานชามมากมายเอามาไว้ใช้งาน เธอจึงจัดจานชามเหล่านี้เอาไว้ทั่วครัวและก็ทั่วทั้งบ้าน เมื่อเฟเดริกกลับมาถึงบ้าน เขาก็ต้องตกใจที่ได้เห็นเหล่าจานชามนั้น มันถูกประดับเอาไว้อยู่เต็มบ้าน เขาจึงเรียกภรรยามา และถามว่า นี่แคท เธอไม่มีเงินนี่นะ เธอซื้อของพวกนี้ได้ยังไง แคทเธอรีนจึงตอบไปว่า ก็ข้าแค่เอามันแลกกับไหสีเหลืองในโรงนาไง แต่ข้าไม่ได้เข้าใกล้มันเลยนะ ข้าให้คนพวกนี้ไปขุดกันเอาเอง เฟเดริกตกใจอีกรอบ เอ้ย นี่เจ้าทำอะไรลงไป ในนั้นมันเป็นของมีค่าที่ข้าสะสมไว้ใช้ตอนแก่เฒ่า แล้วทีนี้ข้าจะทำยังไงล่ะเนี่ย แคทเธอรีนได้ยินดังนั้น เธอจึงรู้สึกเริ่มสงสัยว่า จริงๆแล้วในไหใบนั้นมันคืออะไรกันแน่ เธอจึงบอกว่า โอเคฟังนะเฟร็ด เจ้าไม่ต้องเสียใจไป เราจะไปเอาไหใบนั้นกลับคืนมา เราจะวิ่งตามมันไป มันน่าจะเข้าไปในป่า มันคงไปลึกไม่เท่าไหร่หรอก เฟเดริกได้ยินเมียของตนบอกดังนั้น เขาจึงบอกว่า ดีเลย ถ้างั้นเจ้าไปเตรียมขนมปัง เนย ชีสเอาไปด้วยละกัน เราจะเอาไว้เป็นเสบียงระหว่างตามพวกมันไป และทั้งสองก็ออกเดินทางไล่ล่าพวกโจรไป ระหว่างทางเฟเดริกก็ใจร้อนมาก เขารีบจ้ำอ้าวอ้าวอ้าวโดยที่ไม่รอภรรยา ภรรยาของเขาก็เข้าใจสามีตัวเองว่าคงกำลังร้อนรนอยู่ เธอจึงค่อยๆเดินตามไป ระหว่างทางที่กำลังเข้าไปในป่าเรื่อยๆ จู่ๆ เธอก็เกิดกลัวหลงทางขึ้นมา เธอจึงเอาเนยไปทาไว้ตามต้นไม้ ไม่นานนักเนยก็หมด หลังจากนั้นเธอจึงโรยชีสไว้เป็นทาง เธอเดินมาเรื่อยๆ สักพักก็เห็นสามีของตนกำลังยืนรออยู่ เฟเดริกจึงบอกว่า แคท ข้าหิวแล้วล่ะ เราแวะพักสักครู่ดีกว่า ว่าแล้วแคทเธอรีนจึงหยิบขนมปังแข็งๆออกมา เฟเดริกจึงถามว่า นี่แคท แล้วเนยกับชีสล่ะ แคทเธอรีนจึงเล่าให้ฟังว่าพวกมันหายไปได้ยังไง เฟเดริกก็ตกใจอีกครั้ง และบอกว่า แคท เธอไม่ควรทำแบบนี้นะเนี่ย นี่ข้ามีภรรยาแบบไหนกันแน่เนี่ย แคทจึงเปิดการ์ดอีกรอบ และบอกว่า ก็ข้าไม่รู้นะ และเจ้าเองก็ไม่เคยบอกข้าสักครั้งเลยนี่นา หลังจากที่ทั้งคู่จัดการกับขนมปังแข็งๆไปแล้ว เฟเดริกจึงพูดว่า นี่แคท ว่าแต่ตอนพวกเราออกจากบ้านน่ะ เธอดูประตูดีหรือยัง แคทเธอรีนจึงบอกว่า ไม่นะ ก็เจ้าไม่เคยบอกข้ามาก่อนเลยนี่ เฟเดริกจึงบอกว่าเอางี้นะ งั้นเจ้ากลับไปเช็คประตูดูดีๆและก็หาอะไรมาเป็นเสบียงเพิ่มด้วยที่สำคัญห้ามโยนเสบียงไว้ตามทางอีกเดี๋ยวข้าจะรอเจ้าอยู่ที่นี่แหละ ว่าแล้วแคทเธอรีนจึงกลับไปที่บ้าน เธอเอาลูกแพรแห้งมาถุงหนึ่ง น้ำส้มสายชูอีกหลายขวด เธอจึงไปเช็คประตูดู ซึ่งเธอก็เห็นว่ามันปกติดีทุกอย่าง เธอจึงไม่รู้ว่าเธอควรทำอย่างไรดี เธอจึงถอดประตูออกเพื่อที่จะเอาไปให้เฟรเดริกดู ว่ามีอะไรผิดปกติกับมันหรือเปล่า ว่าแล้วเธอก็แบกประตูไปพร้อมกับถุงลูกแพรแห้งและก็น้ำส้มสายชู ไม่นานนักเธอก็มาถึงที่ที่เฟรเดริกรออยู่ เธอบอกว่าเอาละเฟรดดี้ คราวนี้เจ้าสามารถดูแลประตูได้ด้วยตนเองแล้ว เฟรเดริกเห็นดังนั้นก็ตกใจจนถึงขั้น stun อีกครั้งหนึ่ง พร้อมกับบอกว่า โอ้ยตายแล้วนี่เจ้าทำอะไรลงไปเนี่ย ข้าให้เจ้าไปเช็คดูว่าประตูน่ะมันล็อกดีหรือยัง ไม่ได้ให้เจ้าถอดมันออกมาทั้งบานแบบนี้ นี่ข้ามีเมียแบบไหนกันวะเนี่ยโอ้ยตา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 ย แต่ก็เอาเถอะพวกเราจะกลับไปตอนนี้ก็ไม่ทันแล้ว ข้าเห็นร่องรอยของคนเข้าออกป่าแห่งนี้ ข้าว่ามันต้องมานัดเจอกันอยู่แถวๆนี้แน่นอน นี่ก็ใกล้จะค่ำแล้วพวกเราขึ้นไปหลบบนต้นไม้ก่อน แล้วไอ้ประตูเนี่ยเจ้าจะเอาไปซ่อนไว้ที่ไหนก่อนก็ได้ แต่ทว่าแคทเธอรีนบอกว่า คือประตูนี้มันก็ไม่หนักเท่าไหร่แต่ลูกแพรแห้งกับน้ำส้มสายชูมันหนักกว่าน่ะข้าเลยจะเอาพวกมันแขวนไว้ที่ประตู ประตูจะได้ช่วยข้าถือของ เฟเดริกถึงกับ stun กับความฉลาดของภรรยาตนเองอีกรอบ ก่อนที่เขาจะบอกว่า เฮ้ยก็ตามใจเจ้ากันแล้วกัน ว่าแล้วเฟเดริกจึงไปเก็บก้อนหินมา 3-4 ก้อน และทั้งสองจึงปีนขึ้นไปหลบอยู่บนต้นไม้ เวลามืดค่ำเข้ามาเยือนไม่นานนักพวกโจรมันก็มาถึง และพวกมันก็ดันมานั่งพักใต้ต้นไม้ที่สามีภรรยากำลังซ่อนตัวอยู่ พวกโจรกำลังแบ่งทรัพย์สินกัน จนเฟเดริกเห็นไหของเขา เขาจึงพยายามขว้างก้อนหินไปที่หัวของโจร แต่ทว่าเขาทำพลาด พวกโจรจึงพูดว่า แม่ ลมแรงชะมัดแฮะ พัดอะไรมาด้วยก็ไม่รู้ ในระหว่างที่เขาจะขว้างก้อนที่สองออกไป ในตอนนั้นแคทเธอรีนก็ได้รู้ตัวแล้ว ว่าแท้จริงประตูมันไม่ได้ช่วยเธอแบกน้ำหนักแต่อย่างใด แต่เป็นตัวเธอเองที่แบกทั้งประตูลูกแพรแห้งและน้ำส้มสายชู เธอจึงกระซิบบอกเฟเดริกว่า เฟดดี้ ข้าแบกอยู่เนี่ยมันหนักมาก ข้าว่าข้าต้องทิ้งลูกแพรลงไปก่อน ไม่งั้นมีหวังข้าร่วงลงไปแน่ๆ เฟเดริกจึงร้องห้ามว่าอย่าเพิ่งแคทอย่าเพิ่ง เดี๋ยวพวกนั้นมันรู้ตัว แต่ทว่าในตอนนั้นแรงของเธอก็ไม่ไหวแล้ว ลูกแพรก็ค่อยๆกลิ้งออกมาจากถุง และก็กระจายไปรอบๆ โจรเริ่มรู้สึกกลัวๆ แต่ก็ได้พูดปลอบใจว่า สงสัยพวกนกมันคงทำหล่นลงมาจากต้นไม้ละมั้ง ไม่นานนัก แคทเธอรีนจึงบอกกับเฟรดอีกว่า เฟรดดี้ น้ำส้มสายชูนี่มันหนักเกินไป ข้าว่าข้าต้องเทมันทิ้งลงไปแล้วล่ะ เฟรเดริกจึงร้องห้ามว่า อย่าแคท เดี๋ยวไอ้พวกนั้นมันก็รู้ตัวซะหรอก แต่ทว่าในตอนนั้นเธอก็ไม่ไหวอีกแล้ว เธอจึงค่อยๆเปิดขวด แล้วก็เทน้ำส้มสายชูออกไปรอบๆ ในตอนนั้นพวกโจรก็เริ่มใจไม่ดี พวกมันก่อเรื่องเลวร้ายเอาไว้เยอะ และพวกมันก็เริ่มกลัวปีศาจ แต่ทว่าก็ได้แต่บอกว่า สงสัยจะเป็นน้ำค้างละมั้ง มาพวกเรามารีบแบ่งของจะได้รีบกลับ ข้ารู้สึกไม่ค่อยดีแล้วว่ะ จนท้ายที่สุดด้วยแรงของผู้หญิงคนหนึ่ง ที่หิ้วประตูอยู่มันก็หมดไป เธอจึงบอกกับเฟรเดริกว่า เฟรด ข้าไม่ไหวแล้ว แขนข้ามันล้าไปหมดแล้ว เฟรเดริกจึงบอกว่า ไม่นะแคท อดทนไว้ ถ้ามีอะไรหล่นลงไปอีกเนี่ย พวกโจรต้องรู้ตัวแน่นอน แต่ทว่าก็ไม่ทันเสียแล้ว เธอทิ้งประตูลงไป ประตูมันก็ไปทับร่างของโจรคนหนึ่ง ส่วนที่เหลือก็ได้แต่ร้องว่าปีศาจปีศาจ ก่อนที่พวกโจรจะวิ่งหนีไปคนละทิศคนละทาง โดยทิ้งสิ่งของทุกอย่างเอาไว้ เวลาผ่านไปวันรุ่งขึ้น เฟเดริกและแคทเธอรีน จึงได้นำทองของเขาและก็สิ่งของต่างๆ นานามากมาย กลับไปที่บ้าน ระหว่างทางเฟเดริกบอกภรรยาว่า สงสัยข้าต้องส่งเจ้าไปเรียนหนังสือซะแล้วล่ะ เจ้าจะได้ฉลาดมากกว่านี้ แต่ก็นะ ถึงเจ้าจะโง่ ข้าก็รักเจ้าอยู่ดีนั่นแหละ